ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอล X Channel นะครับ มาอยู่ในคลิปเต็มกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ทุกวันศุกร์นะฮะ ก็จะเป็นธรรมเนียมประจำนะครับ ก็จะมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมนะฮะในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งคล็อปก็แถลงกันไปช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีจับใจความสำคัญความพร้อมอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะมานำเสนอเล่าสู่กันฟังนะฮะ อ่ะ ไปที่ไทม์ไลน์ของผู้สื่อข่าวกันเลยดีกว่าฮะ ก็จะไล่กันไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของทางสโมสรก็จะมี นะฮะโพสต์แสดงความเสียใจกับฟาบินโญ่นะฮะในการสูญเสียคุณพ่อ นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันจากคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็ภรรยาของฟาบินโญ่รีเบคก้า ตาวาเรสเนี่ยนะฮะก็ได้ทวีตข้อความ นะครับ แจ้งข่าวให้ได้ทราบข่าวร้ายให้ได้ทราบนะฮะซึ่งเราก็ได้รายงานไป เมื่อสักครู่นี้ใน YouTube Short คลิปสั้นไปแล้วนะฮะ นะครับ อ่ะแล้วก็มี โพสต์จากทาง Twitter ของสโมสรนะครับก็ให้กำลังใจฟาบินโญ่ นะฮะก็มีแฟนๆเข้าไปตอบเยอะนะก็มีโพสต์รูปให้กำลังใจให้ข้อความให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย เอ้าสู้ๆนะ ฟาบินโญ่ครับ ไปไปที่การแถลงข่าวของเจเกนคอปกันนะฮะ เอ่อก็ มีหลายประเด็นครับเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะ มันมีการร้องเพลงเขาเรียกอะไรยุเสียดสีเสียดสีกลุ่มหลากหลายทางการหลากหลายทางเพศนะครับหรือ แอล จี บี ที นะฮะตั้งได้ยินข่าวตั้งแต่ในเกมกับ Norwich ซึ่งคล็อปออกมาพูดปราม รอบหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็มีการถามกันอีกรอบหนึ่งคล็อปก็เลยออกมาพูดถึงกรณีนี้นะมีการร้องเพลงนะฮะ เสียดสีแล้วก็แซวกลุ่มหลากหลายทางเพศนะฮะเขาบอกว่าผมไม่ได้รู้สึกภูมิใจเลย มันสำคัญมากนะที่ผมต้องพูดถึง ผมรู้ซึ้งดีถึงจิตวิญญาณและความคลั่งไคล้ของกองเชียร์ของเรา นะแต่ว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น และคุณสามารถช่วยชี้แนะพวกเขาได้ นั่นคือหน้าที่ของเรา และถ้าเกิดการตอบสนองออกมาดีมันก็เยี่ยมเลยนะฮะ มันสำคัญมากนะนะครับ ผู้สื่อข่าวถามถึงฟาบินโญ่ฮะ คล็อปก็ได้บอกว่า เอ่อผมอยากจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ส่วนตัวนะครับเขายังอยู่ที่นี่ และทำอะไรในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้นะคือทำเท่าที่ทำได้นะในเรื่องจัดการ เรื่องที่บ้านนะฮะ เขาบอกว่าเรารู้ซึ้งถึงความรู้สึกของเขาดีนะครับและตอนนี้เราอยู่กับเขา พวกเราได้ให้ความอบอุ่นทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้ให้กับเขา ส่วนที่เหลือต้องปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังเป็นการส่วนตัวนะครับคือให้เวลาเป็นส่วนตัวกับเขาได้คิดได้อะไรแต่ว่าก็ นะอย่างที่คล็อปบอกทุกคนในทีมก็ ให้ความอบอุ่นทั้งหมดที่ที่มีในตอนนี้ให้กับเขาอยู่กับเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นความอบอุ่นนะก็ดีไปนะครับอ่ะกลับมาที่การแถลงข่าวต่อเป็นประเด็นต่อไปซึ่งประเด็นแต่ละอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่ยาวไม่สั้นนะครับ คนที่ติดตามอยู่จะประจำผมก็จะ เสนอแบบสั้นๆพูดถึงความพร้อมความฟิตของเตียโก้กับเฮนเดอร์สันบ้างนะครับคล็อปพูดถึงเรื่องนี้ก็คือใกล้แล้วล่ะมันใกล้มากแล้วล่ะ นะฮะพวกเขาดูดีแต่เรามีอะไรต้องตัดสินใจ การฝึกซ้อมมันก็ออกมาดีนะดังนั้นมันอยู่ที่ว่าผมจะตัดสินใจอย่างไร พูดถึงเบิร์นลีย์ครับคู่ต่อสู้ เราเคยแพ้ต่อเบิร์นลีย์ในเดือนมกราคม ผู้สื่อข่าวถามคล็อปรู้สึกยังไง เขาบอกว่าผมไม่ได้ไปคิดอะไรตรงนั้นแล้วนะฮะ มันเป็นเกมที่ดูแปลกๆนะพวกเขาก็ชนะก็สมควรได้รับไปนะได้รับชัยชนะไป แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแล้วไม่ต้องไปพูดถึงแล้วมันคนละฤดูกาลแล้วเราพยายามจะมีเกมที่ดีที่สุดต่อหน้าแฟนๆสำหรับห้าร้อยสามสิบวันที่รอคอยนะครับเขาพูดถึงเผื่อเผื่อพรุ่งนี้จริงๆตอนนี้มัน ห้าร้อยยี่สิบเก้าวัน เขาบอกว่าสำหรับสาม ห้าร้อยสามสิบวันที่รอคอยเราต้องเล่นให้มันออกมาในเชิงบวก แต่เกมนี้มันไม่มีอะไรรับประกันแต่เราต้องเล่นให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะฮะ ครับพูดถึงเกี่ยวกับชอนไดค์ ชอนไดค์กุนซือของเบอร์ลี่ตัวแสบนะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะฮะเจอกับเบอร์ลี่ไม่ง่ายเลยมันจะมีเกมที่เขาเรียกว่า ugly football เกมที่เล่นหนักเล่นแรงหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาก็ก็ก็ชื่นชมไดส์นะก็บอกว่าชอนทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะที่นั่น ไม่ใช่แค่เขาดูเป็นคนน่าหงุดหงิดน่ารำคาญ แต่พวกเขาสามารถสร้างความรำคาญความหงุดหงิดให้เราได้ดีทีเดียว <laughs> แต่เราไม่ได้เตรียมการเพื่อเอาคืนอะไรหลังจากที่เราแพ้นะเราไม่ต้องการที่จะล้างแค้นหรือเอาคืนอะไรนะครับ การกลับมาเล่นได้ที่แอนฟิลด์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับครอปพูดถึงต่อเลย นะจากสามร้อยห้าจากอภัย ห้าร้อยสามสิบวันนะเมื่อสักครู่นี้ที่พูดไปเขาบอกว่าทุกคนตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะ คุณลองนึกภาพดูว่าเมื่อคุณได้เซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย สิ่งแรกที่ทุกคนทุกคนต้องการหรือคุณต้องการก็คือคุณอยากมีสัมผัสแรกในเกม กับ ที่แอนฟิลด์ นะฮะอยากซึมซับบรรยากาศเหล่านั้น ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเพื่อเรา มันจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสุดมากๆ พวกเขากำลังตั้งหน้าตั้งตารอ นะครับ พูดถึงความมหัศจรรย์ของ The Kop นะฮะ มนต์เสน่ห์ของ The Kop เขาเปรียบเทียบถึง Yellow Wall Yellow Wall เนี่ยมันเป็น ชื่อเรียกที่ดอร์ทมุนด์แฟนดอร์ทมุนด์นะฮะ แล้วก็เปรียบเทียบกับ The Kop นะครับ ซึ่ง The Kop จริงๆก็มาจาก กองเชียร์ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่า hardcore อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะเชียร์จะแซวร้องเพลงดังข่มขวัญคู่ต่อสู้ ซึ่งอยู่อัฒจันทร์ฝั่งฝั่ง The Kop The Kop Stand เนี่ยนะฮะ ที่ที่โด่งดังเนี่ยแล้วร้องเพลงเชียร์ดังมากนะครับก็คือพอบอกว่าทั้ง Yellow Wall นะและ The Kop มีความสำคัญอย่างมากสำหรับสโมสร มันคือสัญลักษณ์ของสโมสรนะถ้าคุณชอบคุณลองนึกถึงดอร์ทมุนด์คุณรู้ได้ทันทีเมื่อคุณไปถึงสนามไอ้กำแพงสีเหลืองตั้งอยู่ตรงนั้นมันก็เหมือนกับ The Kop แหละ เมื่อคุณนั่งบน The Kop หรือบนกำแพงสีเหลืองก็ตาม คุณมาที่นี่ก็เพื่อฟุตบอลเมื่อพวกเขาก้าวเท้าเข้ามาทั้งสนามก็จะตามคุณไปก็เหมือนกับว่าพอ กำแพงสีเหลืองลุกขึ้นเชียร์ ร้องเพลงหรืออะไรก็แต่สร้างบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคล้อยตามกันไปหมดนะฮะอ่ะ นะครับ ผมรอคอยต่อไปไม่ไหวแล้วสำหรับการได้ มีปฏิสัมพันธ์เชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งเรามีความสุขที่นี่กับฝูงชนที่นี่นะครับ อัปเดตเฮนโดต่ออีกนิดนึง ปิดท้ายอ่ะฮะ ก็ยังยังก็บอกว่ายังไม่มีความคืบหน้ายังคงดีอยู่ทั้งหมดแหละนะฮะคล็อปบอกไว้ไปเมื่อคำถามก่อนหน้านี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งมีอะไรต้องตัดสินใจเดี๋ยวผมจะต้องตัดสินใจครั้งหนึ่งนะฮะ พูดถึงฟานไดค์ เขาบอกว่าผม ไม่ได้รู้สึกประทับใจเมื่อเจอเซอร์ไพรส์อะไรนะเขามีสี่สัปดาห์ใน pre-season ที่รู้สึกว่าเหมือนยาวนานที่สุดก็คือขยายนิดนึงก็คือฟานไดค์ได้แต่วอร์มอบอุ่นร่างกายฝึกซ้อมไปเรื่อยๆมาเป็นปีมันมีความรู้สึกเหมือนช่วงเวลาที่ ฟานไดค์ฝึกซ้อมเริ่มต้นมาจนถึง pre-season สี่สัปดาห์เนี่ยมันรวมกันเหมือนประมาณปีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็บอกว่ามี pre-season สี่สัปดาห์ที่ยาวนานที่สุด เขาเล่นเหมือนแต่เขาเล่นเหมือนกับฝึกซ้อมเวอร์จิลเป็นนักฟุตบอลที่ดีและผมดีใจมากที่เขากลับมานะครับ ปิดท้ายด้วยเกต้ากับ ออกเลตแชมเบอร์เลน ก็คือตัดสินใจยังไงเกต้าได้รับคำชมนะฮะออกเลตแชมเบอร์เลนก็คนละอย่างกันสวนทางกันกับเกต้า อ่ะความพร้อมจะจัดใครลงเอาพูดได้ง่ายประมาณนี้กว่าคล็อปก็ยังไม่บอกนะคล็อปบอกว่าเป็นเรื่องของความพร้อมนะ มัน ในมันเขาบอกว่ามันเรื่องเกี่ยวกับโมเมนตัมนี่แหละคือการต่อเนื่องนี่แหละ แต่ถ้าคุณไม่มีโชคชีวิตคุณก็คงอยู่ในผิดที่ผิดทาง ฟุตบอลไม่เคยรอใคร ดังนั้นเราต้องทำให้พวกเขาอยู่ในทรงที่เป็นไปได้ที่สุดคุณภาพผมไม่เคยสงสัย คุณสมบัติของเขานั้นผ่านฉลุย คุณสามารถเอาไปเขียนเป็นเรื่องราวเต็มไปหมดเลยนะฮะ ที่นี่มีผู้เล่นมากมายในทีมนี้และเราจะเปลี่ยนโดยไม่คำนึงถึงฟอร์มการเล่นในเกมที่แล้วและเราจะได้เห็นด้วยกัน และเราจะได้เห็นกัน นะครับ ก็คือ เราต้องว่ากันโมเมนตัมนะถ้าที่ผ่านมาใครกำลังทำผลงานยังไงก็คงจะรักษาโมเมนตัมไว้ไว้นะฮะ ถ้ามีการเปลี่ยนก็จะไม่ได้คำนึงถึงฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถ้าตัดสินใจเปลี่ยนนะครอบหมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนอยู่ที่แท็กติกไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นไม่ได้ได้เล่นดีและจะการันตีมันอยู่ที่เขาเลือกว่าใครเหมาะสมกับวิธีการเล่น กับทีมไหนอย่างไร นะครับอ่ะ ก็ขยายความนิดนึงผมว่าอ่าถ้าเล่นกับ เบอร์ลี่ ผู้นี้ไม่ได้เล่นบนพื้นผู้นี้มี เล่นบอลยาวบอล direct บอลเน้นการตั้งเตะการ set piece ลูกเซตลูกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเล่นหนักเล่นแรงเพราะฉะนั้น การมีนักเตะที่ครองบอลมากมันคือความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นคล็อปต้องวางแผนใหม่ กลาง ที่เหมือนกับเลี้ยงกินตัว เล่นกับพื้นสร้างสรรค์เกมหรืออะไรเหล่านี้ต้องเปลี่ยนเพื่อรองรับ บอลในวิถี hard man ทั้งหลาย ของบรรดาเบอร์ลี่ นะครับ แต่ดีหน่อยที่เป็นเกมในแอนฟิลด์และมีบรรดาเดอะค็อปส่งเสียง เชียร์มันก็จะให้ความรู้สึกที่ เป็นพลังเป็นกำลังเสริมให้กับบรรดานักเตะลงไปเพราะฉะนั้นเกมที่คล็อปจะเลือกแผนแท็กติกและนักเตะที่คล็อปจะเลือกอย่างที่บอกนะครับผมผมคิดได้และผมก็รู้สึกเลยว่าเอ๊ะแท็กติกพวกนี้มันจะต้องมีผู้เล่นที่พิเศษ อาจจะเป็นผู้เล่นที่ ทำงานหนัก อาจจะเป็นผู้เล่นที่แท็ก tackle เล่นแนวกว้างหรือว่า ทำหน้าที่ทำลาย มากกว่าสร้างสรรค์ก็เป็นได้นะครับการสร้างสรรค์อาจจะเป็นวิธีการที่ที่การเข้าทำที่ต่างจากเกมที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น อยู่ที่ว่าคล็อปจะเลือกอย่างไรอาจจะ ใช้วิธีเดิม ถล่ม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 ถ้าไม่ได้ถอยปรับวิธีใหม่ ใช้วิธีโต้กลับก็เป็นไปได้ นะครับแต่ เบอร์ลี่ไม่ใช่วิธีไม่เคยใช้วิธีที่เรียกว่าเล่นเกมบุกอยู่แล้วอาจจะเน้น นะฮะ เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงจี้เพื่อให้เกิด ลูกฟาวหรือว่าจังหวะฟรีคิกแล้วก็เน้นจังหวะฟรีคิกคอยอุดสวนอย่างเดียวได้ฟรีคิกหนึ่งตูมก็มีโอกาสได้ประตูได้เพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่วางแผนเหมือนธรรมดาไม่ได้จะต้องคิดให้ลึกคิดให้พิเศษนะต้องดูต่อไปว่าคล็อปวางแผนอย่างไรอ่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ความพร้อมก่อนเกมนะครับสำหรับวันนี้สำหรับเจอร์เกนคล็อปได้แถลงข่าวกันไปนะต้องดูนะครับว่า สิบเอ็ด ตัวจริงจะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ตอนเย็นหัวค่ำหกโมงครึ่งนะเจอกันน่าจะเจอกันหกโมงกว่าๆในไลฟ์ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเชียร์พร้อมกันนะฮะ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์